สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง หุบเขาทานตะวัน ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ ชาลีเด็กชายตัวเล็กหัวใจบริสุทธิ์อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งกลางหุบเขา หากแต่หุบเขาแห่งนี้เป็นหุบเขาที่แห้งแล้งและร้อนระอุมากเนื่องจากสภาพอากาศที่ปราศจากสายฝนมานานมากแล้วต้นไม้ใบหญ้าต่างก็เหี่ยวเฉาตามๆกันไปซ้ำร้ายไปกว่านั้นลำธารสายเล็กๆในหมู่บ้านก็แห้งขอดและขุ่นข้น ชาลีคิดอยู่เสมอหากผ่านพ้นฤดูแล้งนี้ไปได้หรือมีฝนตกลงมาบ้างก็คงจะดีไม่น้อยชาวบ้านจะได้มีน้ำพอกินพอใช้ ในทุกๆวันเด็กชายตัวน้อยจะต้องไปตักน้ำที่ลำธารซึ่งอยู่ห่างไกลจากบ้านของเขามาก แม้จะลำบากเกินไปสำหรับเด็กตัวเล็กๆแต่ชาลีก็ไม่เคยขี้เกียจหรือบ่นอะไรเลยสักคำเพราะอยากช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระ เพราะความแห้งแล้งทุกคนในหมู่บ้านต่างจึงต้องดิ้นรนมาใช้น้ำกันที่นี่ เว้นเสียแต่ชายชราคนหนึ่งเขามีนามว่าพ่อเฒ่าเจิมที่อาศัยอยู่ตามลำพังในบริเวณติดเชิงเขา พื้นที่แห่งนั้นมีน้ำตกเล็กๆน้ำก็ใสสะอาดและเพียงพอต่อความต้องการ เขาจึงไม่ต้องลำบากไปตักน้ำเช่นคนอื่นๆ บริเวณรอบบ้านของชายชราต่างก็ถูกล้อมรอบไปด้วยรั้วลวดหนามโอบรอบไปด้วยพืชพันธุ์ไม้ที่มีหนามอยู่หนาแน่น เพราะด้วยนิสัยส่วนตัวของชายชราไม่ชอบยุ่งยามกับใครหรือแบ่งปันกับใครทั้งนั้น หากมีใครเข้ามาหวังใช้น้ำที่น้ำตกก็จะถูกชายชราออกปากไล่ทันทีเพราะเกรงว่าหากมีใครมาใช้น้ำบ่อยๆจะกลายเป็นตนแทนที่จะไม่มีน้ำกินน้ำใช้ เช้าวันหนึ่งในขณะที่ชาลีกำลังเดินไปตักน้ำที่แม่น้ำเขาเจอกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเธอกำลังนั่งร้องไห้อย่างน่าสงสารอยู่ริมฝั่ง ไม่รอช้าชาลีจึงรีบเข้าไปถามไถ่ด้วยความสงสัย
เธอ เธอร้องไห้เหรอ เป็นอะไรหรือเปล่า ขันน้ำของฉันหายไป มันเป็นขันที่ย่าให้ฉันมา ย่าเขียนชื่อของฉันเอาไว้ด้วย เธอช่วยฉันหาได้ไหม
เด็กสาวเอ่ยตอบก่อนที่จะชี้ไปที่แม่น้ำเป็นเชิงบอกว่าขันที่เธอทำหายมันตกลงไปบริเวณริมฝั่งตรงนั้น ชาลีจึงเดินไปที่บริเวณที่เกิดเหตุก่อนจะเอนกายนอนราบลงกับก้อนหินริมฝั่ง เขาเอามือลงไปควานหาขันบริเวณนั้น รอเพียงไม่กี่อึดใจ ขันใบโปรดของเด็กสาวก็มาอยู่ในมือของชาลี เธอดีใจมากและเอ่ยขอบคุณ ก่อนจะยื่นห่อผ้าสีแดงให้แก่ชาลี จากนั้นก็เดินหนีหายจากไปอย่างรวดเร็ว ชาลีแปลกใจมากเมื่อแกะห่อผ้าออกและพบของที่อยู่ข้างใน มันคือเมล็ดพันธุ์มากมายอยู่ในนั้นแต่เด็กชายยังไม่ทราบว่ามันคือเมล็ดพืชชนิดไหน เขาจึงนำห่อผ้ากลับบ้านไปถามมารดาก็ได้ความว่า
มันคือเมล็ดทานตะวัน แต่เราจะปลูกมันไม่ได้หรอกลูก ลูกก็รู้ว่าหมู่บ้านเรามันแห้งแล้ง แค่เพียงน้ำจะใช้กินใช้ดื่มก็ยังลำบากเลย พื้นดินก็แตกแห้งกร้านเสียขนาดนั้น
แต่ฉันอยากลองเอาไปปลูกจ้ะแม่ บางที ฝนอาจจะตกในอีกไม่กี่วันก็ได้นะจ๊ะ
ถ้าเช่นนั้นก็ตามใจเถอะ ถ้าลูกอยากจะปลูกแม่ก็ไม่ว่า เพราะแม่เองก็ชอบดอกทานตะวันเหมือนกัน หากฝนตกจริงๆ ทานตะวันก็จะเติบโตสวยงาม
ชาลีคิดว่าเขาจะนำเมล็ดทานตะวันไปปลูกไว้ให้ทั่วหมู่บ้าน บ้านทุกหลังในหมู่บ้านนี้จะต้องมีแต่ดอกทานตะวัน หากฝนตกเมื่อไรหมู่บ้านนี้ก็คงจะสวยงามด้วยดอกทานตะวันไม่น้อย เมื่อคิดได้ดังนั้นเด็กชายจึงนำเมล็ดทานตะวันเหล่านี้ไปปลูกไว้ตามบ้านเรือนต่างๆ เริ่มตั้งแต่บ้านหลังแรกกระทั่งถึงหลังสุดท้ายทำเช่นนี้เช่นเดียวกันทุกหลัง ผู้คนในหมู่บ้านที่เห็นต่างก็ยิ้มเอ็นดูไม่น้อย แต่เช่นเดียวกันทุกคนต่างส่ายหน้าและบอกกับชาลีว่า ในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งเช่นนี้เมล็ดทานตะวันของชาลีคงไม่มีทางงอกเงยออกดอกออกผลหรอก เพราะพื้นดินในหุบเขาที่แสนแห้งแล้งนี้ทั้งเหนียวและแข็งมาก แต่ชาลีก็ตอบออกไปอย่างเช่นเดียวกับที่ตอบแม่ของเขา ว่าอีกไม่นานฝนอาจจะตกลงมาก็ได้ เมื่อมาถึงบ้านของพ่อเฒ่าเจิมเป็นหลังสุดท้ายชาลีเหลือเมล็ดทานตะวันอยู่เพียงห้าเมล็ด เด็กชายตัวน้อยมองลอดรั้วกำแพงหนามเข้าไปก็พบว่าไม่มีใครอยู่ในนั้น เขาเอ่ยพึมพำปลอบใจตัวเองและบอกตัวเองว่าเขาจะต้องนำเมล็ดทานตะวันที่เหลือไปปลูกที่บ้านของพ่อเฒ่าเจิมให้ได้ ชาลีเดินเข้าไปช้าๆ เขาได้ยินเสียงของน้ำตกไม่ไกลไม่ไกลออกไป เมื่อเดินสำรวจไปรอบๆก็พบว่ามีน้ำตกเล็กๆอย่างที่ตนได้ยิน น้ำที่ไหลลงมาจากหน้าผาเชิงเขาต่างรวมกันเป็นลำธารเล็กๆน้ำก็ใสสะอาดต่างจากแม่น้ำข้างนอกไกลโข ผิวน้ำที่ต้องแสงแดดทอประกายระยิบระยับสองข้างทางของริมธารแคบๆมีหญ้าและต้นกล้วยขึ้นเขียวชอุ่ม ชาลีค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ลำธารอีกนิดแต่เขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะเสียงตะโกนของพ่อเฒ่าเจิมที่ดังมาจากข้างหลัง
หยุดอยู่ตรงนั้นนะ
ด้วยความตกใจทำให้ชาลีทำเมล็ดทานตะวันที่เหลือร่วงโรยลงบนพื้นอย่างน่าเสียดาย เมื่อเขาหันกลับไปมองก็พบพ่อเฒ่าเจิมยืนหน้าทะมึงทึงด้วยความโกรธพร้อมทั้งเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ
เธอเป็นใครเจ้าหนู เธอเข้ามาในบ้านของฉันได้ยังไง แล้วเข้ามาทำไม
ฉัน ฉันชื่อชาลีจ้ะ ฉันแค่จะเอาเมล็ดทานตะวันมาปลูกเฉยๆเองจ้ะ
ปลูกทานตะวันงั้นหรือ
ชายชราถามเสียงเข้มก่อนจะมองสำรวจชาลีให้ทั่ว ไม่เห็นว่ามีเมล็ดทานตะวันอย่างที่ชาลีกล่าวอ้างเลยสักนิด จากนั้นก็แค่นหัวเราะออกมาและเอ่ยขึ้นว่า
เธอคิดว่าฉันจะเชื่อเรื่องที่เธอพูดงั้นหรือ เธอกำลังจะไปที่ลำธารเพื่อขโมยน้ำเหมือนคนอื่นๆใช่ไหม
แม้ว่าชาลีจะปฏิเสธแค่ไหนแต่ชายชราก็ไม่เชื่อซ้ำยังตะคอกไล่ชาลีให้รีบกลับไปก่อนที่เขาจะโมโหไปมากกว่านี้ เด็กชายก็ไม่รอช้ารีบวิ่งออกมาจากที่นั่นในทันใด เมื่อกลับมาถึงบ้านแม่ก็ถามเขาเรื่องการปลูกดอกทานตะวัน ชาลีจึงเล่าให้มารดาฟังว่าเขาได้ทำการปลูกไปจนหมดแล้วหากแต่มีห้าเมล็ดที่ทำหาย
ดูท่าทางลูกคงจะเหนื่อย ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วมานอนพักซะนะ
เขาทำตามที่แม่บอกจากนั้นก็ผล็อยหลับไปเพราะความเหนื่อย แม้แต่ในความฝันของเขาเขาก็ยังฝันว่าพ่อเฒ่าเจิมยังคงวิ่งไล่ตนอยู่เพราะกลัวว่าจะไปขโมยน้ำที่ลำธาร หลายสัปดาห์ผ่านไปฝนก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะตกลงมาในหุบเขาเลยสักนิด เมล็ดทานตะวันที่ชาลีปลูกเอาไว้ก็ยังคงไม่สามารถงอกเงยขึ้นมาได้แม้แต่เพียงต้นเดียว แตกต่างจากเมล็ดทานตะวันห้าเมล็ดที่เขาทำหายที่ลำธารของพ่อเฒ่าเจิม เพราะในตอนเช้าของวันหนึ่งในขณะที่ชายชรากำลังออกมาตักน้ำที่ลำธาร เขาเห็นต้นทานตะวันสามต้นขึ้นอยู่ใกล้ๆลำธารแถวนั้น สองต้นกำลังออกดอกเหลืองอร่ามบานสะพรั่งส่วนอีกต้นมีดอกที่กำลังจะบานในไม่ช้า ชายชรารู้สึกแปลกใจที่เห็นดอกทานตะวันเกิดแถวนี้ เขานึกย้อนกลับไปถึงตอนที่ตัวเองยังเป็นเด็กอยู่กับครอบครัวในบ้านหลังใหญ่ มีพ่อแม่พี่ชายและน้องสาวรวมถึงตัวเขาด้วย ทุกคนต่างมีความสุขและความทรงจำมากมาย หน้าบ้านหลังใหญ่ก็เต็มไปด้วยต้นทานตะวันสีทองอาราม ความสุขที่ตกตะกอนในใจมานานกลับถูกกวนชวนให้คิดถึงความเก่าความหลัง พ่อเฒ่าเจิมนึกแปลกใจใหญ่ถึงมีต้นทานตะวันเกิดขึ้นที่นี่ได้ เหตุการณ์วันนั้นวันที่ชาลีเข้ามาก็ย้อนกลับมาอีกครั้ง
ฉัน ฉันชื่อชาลีจ้ะ ฉันแค่จะเอาเมล็ดทานตะวันมาปลูกเฉยๆเองจ้ะ
ชายชราตักน้ำใส่ตุ่มเล็กๆจนเต็มจากนั้นจึงมานั่งพักใต้ต้นกล้วย มองดูดอกทานตะวันแสนสวยพลางคิดถึงเด็กผู้ชายคนนั้น ชายชราคิดเอาไว้ว่าหากชาลีกลับมาที่นี่อีกครั้งเขาจะอนุญาตให้ชาลีให้ใช้น้ำจากลำธารที่นี่ได้ เป็นเพราะชาลีเขาถึงได้นึกถึงช่วงเวลาดีๆในอดีตอีกครั้ง ในทุกๆวันชายชราจะออกมานั่งรอชาลีเพราะคิดว่าชาลีจะกลับมาที่นี่อีก แต่จนแล้วจนเล่าก็ไร้วี่แววของเด็กคนนั้น ชายชราทนรอต่อไปไม่ไหวจึงเข้าไปถามชาวบ้านในละแวกใกล้ๆชาวบ้านบอกว่ารู้จักชาลีเป็นอย่างดี บ้านของเด็กคนนั้นอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน แต่ตอนนี้ชาลีกำลังป่วยไม่สบายเขาเป็นไข้มาหลายวันแล้วไม่หายสักที ชายชราจึงกลับไปที่บ้านของตนอีกครั้งเขาตักน้ำจากลำธารเอาไว้และพกไปที่บ้านชาลีด้วยทั้งยังเด็ดดอกทานตะวันติดมือมาด้วยสองดอก เมื่อมาถึงบ้านของชาลีแม่ของชาลีรู้สึกแปลกใจไม่น้อยที่เห็นพ่อเฒ่าเจิมมาถึงที่นี่ จึงอ้ำอึ้งไม่รู้จะทักทายเช่นไร ชายชราจึงเอ่ยขึ้นแทน
สวัสดี ฉันมาเยี่ยมชาลี เขาเป็นยังไงบ้าง
แม่ของชาลีจึงเชิญชายชราเข้ามานั่งข้างใน ชาลีที่กำลังหน้าซีดเซียว นอนตัวสั่นเพราะพิษไข้ เขานอนหลับตาหากแต่ยังคงไม่ได้เข้าสู่ห้วงแห่งความฝัน ชายชราขยับเข้าไปใกล้ๆเด็กชายก่อนจะเอ่ยเรียกชื่อเบาๆชาลีก็ค่อยๆลืมตาขึ้น เขาเห็นใบหน้าของชายชราที่กำลังส่งยิ้มมาให้ ในมือเหี่ยวย่นมีดอกทานตะวันอยู่สองดอก ชาลีจึงเอ่ยถามด้วยความตื่นเต้น
ดอกทานตะวันนี้ เก็บมาจากไหนเหรอจ๊ะ
ก็ต้นที่อยู่ข้างลำธารไงล่ะ ที่เธอไปทำหล่นเอาไว้
ชายชรานำน้ำที่ตนเอามาจากลำธารมอบให้กับชาลีดื่ม เด็กชายรับน้ำมาดื่มดับกระหาย ในตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกกลัวพ่อเฒ่าเจิมอีกแล้ว เมื่อดื่มหมดเขาก็เอ่ยขอบคุณด้วยความสุภาพพร้อมทั้งเอ่ยว่าตนนั้นยังไม่เคยได้ดื่มน้ำที่ใสสะอาดขนาดนี้มาก่อน หลังจากวันนั้นมาอาการของชาลีก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งหายเป็นปกติ ชาลีจึงกลับไปที่บ้านของพ่อเฒ่าเจิมอีกครั้ง ชายชรารู้สึกดีใจมากที่ชาลีกลับมาเยี่ยมตน ทั้งยังมอบกล้วยน้ำว้าสุกจากต้นให้ชาลีได้กินอีกด้วย
ไปบอกพ่อของเธอและชาวบ้านนะ ว่าให้มาช่วยกันขุดลอกลำธารนี้ เราจะขุดให้มันกว้างขึ้นและลึกขึ้น น้ำจะได้ไหลไปถึงหมู่บ้านทุกคนจะได้มาใช้น้ำจากลำธารที่ใสสะอาดนี้ด้วยกัน
เมื่อได้ยินเช่นนั้นชาลีจึงโผเข้ากอดพ่อเฒ่าเจิมด้วยความรู้สึกขอบคุณ ที่พ่อเฒ่าเจิมไม่ได้หวงลำธารนี้ไว้คนเดียวอีกแล้ว ชายชรายิ้มออกมาบางๆกับความไร้เดียงสาของชาลี ทั้งยังยกสองมือกอดตอบอีกด้วย วันต่อมาพ่อของชาลีและชาวบ้านรวมถึงพ่อเฒ่าเจิมก็มาช่วยกันขุดลำธารจนลำธารที่แคบๆกลายเป็นลำธารขนาดใหญ่ทั้งลึกและยาวไปจนถึงทั่วหมู่บ้าน ชายชราจึงเอ่ยว่า
ต่อไปนี้น้ำที่นี่เป็นของทุกคน ทุกคนในหมู่บ้านจะมีกินมีใช้อย่างเพียงพอ ไม่ต้องลำบากกันอีกแล้ว
ตั้งแต่นั้นมาพ่อเฒ่าเจิมก็กลายเป็นเพื่อนกับทุกคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใจกลางหุบเขาก็มีน้ำใสสะอาดไว้กินไว้ใช้ ทั้งยังมีน้ำมากพอที่จะใช้ทำสวนเล็กๆหน้าบ้านปลูกผักสวนครัวหรือพืชพันธุ์อื่นๆอีกมากมาย ทุกคนยังไม่ลืมที่จะรดน้ำต้นดอกทานตะวันที่ชาลีปลูกเอาไว้ด้วย ไม่นานเกินรอต้นทานตะวันก็งอกขึ้นมาออกดอกสวยเหลืองสะพรั่งมันเติบโตและขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ทั่วทั้งหมู่บ้านที่เคยแห้งแล้งกลับอุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยความสดใส ของดอกทานตะวัน
ขอฉันทำด้วยคนนะ
ชาลีเงยหน้ามองผู้มาใหม่ในขณะที่กำลังปลูกต้นทานตะวันเพิ่มเขายิ้มออกมาอย่างดีใจเมื่อได้เจอกับเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง ต้องขอบคุณเธอที่ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นทุ่งทานตะวันและทำให้พ่อเฒ่าเจิมยอมแบ่งปันน้ำกับชาวบ้านจากเมล็ดทานตะวันในห่อผ้าแดงของเธอวันนั้น
ได้สิ มาปลูกด้วยกัน
และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง หุบเขาทานตะวัน แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ